สวัสดีครับผม มาพบกับผมนายจันนะครับ กับช่องเลขปิรามิดนำทางโชคดีนะครับผม โอเค วันนี้นะครับก็เป็นวันที่ 30 นะครับ สิงหาคม 2565 นะครับ ก็วันนี้ก็จะมาแบบสรุปนะครับ ใจความสำคัญแล้วก็เลขนะครับ อีกครั้งหนึ่งนะครับ เพราะว่าหลังจากที่เมื่อหลายสิบวันก่อนหน้านี้นะครับ ผมได้ลงเลขชุดนี้เอาไว้ แล้วก็บอกกรรมวิธีในเรื่องของการความเป็นมาของเลขปิรามิดนะครับ ในฐานที่ 1 ปิรามิดที่ 2 และปิรามิดที่ 3 นะครับ ว่าออกมาเป็นเลขเรียงนะครับ ปิรามิดที่ 1 ก็จะมี 10 นะครับ ชุดนะครับผม ปิรามิดที่ 2 ก็จะมี 15 ชุด แล้วก็ปิรามิดที่ 3 มี 15 ชุดนะครับ แล้วก็จะคัดนะครับ ตัวเน้นๆเนี่ยนะครับ ออกมานะครับ อีกนะครับ เป็นปิรามิดนะครับผม ให้ได้ปลายยอดนะครับของเลขที่ความน่าจะเป็นนะครับ ของงวดวันที่ 1 กันยายนนะครับ 2565 นะครับ ว่าจะเป็นเลขอะไรนะครับ สำหรับงวดนะครับ วันที่ 1 กันยาเนี่ยครับ ในเลขเนี้ยนะครับ สรุปเห็นเด่นชัดนะครับ ก็จะนะครับเป็นเลขนะครับผม 03 นะครับ 93 09 นะครับ อันนี้คือจะเลขบนสุดสำหรับคนที่มีเรียกว่างบน้อยนะครับ บนล่างนะครับ ก็จะมีแค่ 3 ชุดที่ยอดสุดนะครับ ถ้าใครที่ได้ดูคลิปย้อนหลังไปเมื่อหลายวันก่อนก็จะได้เห็นนะครับ และว่าอันนี้ออกมาได้หลายสิบวันแล้วนะครับ วันนี้ก็เลยเอามาเน้นอีกทีหนึ่งนะครับ แต่ในทางสถิติที่เคยทำมานะครับ ย้อนไปนะครับ ของงวดวันที่ 16 สิงหานะครับ ก็จะเข้านะครับ พีระมิดที่ 2 และพีระมิดที่ 3 นะครับ ส่วนตัวปลายพีระมิดเนี่ยนะครับ จะไม่มีเข้านะครับ ก็แต่ว่าจะมีความใกล้เคียงของเลขหลักนะครับ แต่ก็จังหวะการจับนะครับ ก็จะเข้านะครับ พีระมิดที่ 2 ที่ 3 ย้อนไปอีกนะครับ ของงวดนะครับ วันที่ 1 สิงหาคมนะครับ อันนี้ก็จะเข้าทั้งพีระมิดที่ 1 พีระมิดที่ 2 และพีระมิดที่ 3 นะครับ และได้เข้ายอดด้วยคัดตัวมานะครับ 4994 นะครับ ตัวเลข 3 หลักนะครับ ก็เห็นชัดเจนว่าอันไหนที่ไม่เข้า อันไหนที่เข้านะครับก็จะย้อนดูแล้วถ้าเกิดไปย้อนดูในคลิปก่อนหน้านี้ที่ลงไว้เนี่ยก็จะ ว่าในหลักการการ คิด ของเลขพีระมิดเนี่ยออกมาในแนวทางไหนนะครับ เราย้อนไปอีกงวดหนึ่งนะครับ งวดนะครับวันที่16กรกฎาคมนะครับก็เข้าพีระมิดที่2ที่3นะครับ นั่นหมายความว่านะครับ อันนี้ก็ปลายแล้วสุดท้ายก็ปลายเข้า53นะครับเลขที่ออก ก็53เห็นไหมครับ งั้นย้อนไปอีกนะครับ งวดที่1กรกฎาคมนะครับ ก็เข้าพีระมิดที่2นั่นหมายความว่า นะครับจริงๆจริงๆถ้าเกิดจะย้อนไปเนี่ยจริงๆมันก็จะ มี นะครับส่วนใหญ่เนี่ยจะเข้าเห็นไหมครับอย่างเงี้ยเอา งั้นก็ นับตั้งแต่วันงวดนะครับวันที่1กรกฎาคมนะครับก็จะเข้าพีระมิดที่2เนี่ยก็จะเข้าแทบจะนะครับ ทุกงวดเลยนะครับเห็นไหมครับ พีระมิดที่2เนี่ยจะเข้า นะครับ เกือบ เพราะงั้นเนี่ย มีความเป็นไปได้ว่า ในพีระมิดที่2เนี่ย นะครับในกลุ่มเลขนี้นะครับ ก็ อาจจะมีโอกาสเข้าอีกนะครับ ส่วนพีระมิดที่3เนี่ยก็มีเข้ามาย้อนหลังเหมือนกันนะครับเห็นไหมครับ ก็ตั้งแต่วันที่ นะครับ1นะครับ1กรกฎาคมนี้จะไม่เข้ามานะครับแต่ว่าตั้งแต่วันที่16นะครับเห็นไหมก็จะเข้าพีระมิดที่3นะครับพีระมิดที่3เห็นไหมครับอันนี้ แต่ในทางสถิติของพีระมิดที่1นะครับ พีระมิดที่1เนี่ย ตั้งแต่วันที่1นะครับกรกฎาคมที่เราขึ้นไปเนี่ย ก็จะ เข้าบ้างไม่เข้าบ้างนะเนี่ยของ วันที่16กรกฎาคมนะครับพีระมิดที่1เนี่ย ก็จะมีเข้ามาตั้งแต่ก็คือวันที่1สิงหานะครับแล้วก็ ส่วนวันที่16สิงหาคือพูดง่ายพีระมิดที่1เนี่ยมักจะเข้า งวดเว้นงวดเลยนะครับแต่พีระมิดที่2นี้จะเข้ากับทุกงวดนะครับเพราะฉะนั้นโดยสรุปนะครับการคาดเดาในทางสถิติแล้วเนี่ย ผมคิดว่านะครับ เลขที่มาเนี่ย น่าจะอยู่ในกลุ่มของพีระมิดที่1เพราะว่า พีระมิดที่1เนี่ยคือไม่ได้เข้า แบบหวานงวดเว้นงวดนะครับงวดที่แล้วนะครับ ไม่เข้า งั้นงวดนี้มีโอกาสเข้าสูงมาก ส่วนพีระมิดที่2เนี่ยด้วยความที่เข้ามาติดๆเนี่ยครับ อันนี้ก็บอกตามตรงว่า มันจะมีโอกาสที่จะไม่เข้าก็มีเพราะว่ามันจะติดกันตลอด 4-5 งวดเนี่ยมันก็ค่อนข้างจะยากนะเพราะฉะนั้นเนี่ยน้ำหนักนะครับ ในทางสถิติเนี่ยผมก็มองว่า พีระมิดที่1เนี่ยน่าจะมีโอกาส เข้าได้มากที่สุดมากกว่าโดยที่จะเน้นเลขในกลุ่มอะไรครับ กลุ่ม 03 กับ 0990 นะครับ อันนี้ก็แนะนำเลยครับ เลขนี้นะครับ แต่ถ้าอย่างที่เรียนครับ ถ้ามีงบเยอะนะครับ ก็แนะนำให้จับกลุ่มเล่นนี้เลยครับ นี่ครับ ช่วงนี้กลุ่มนี้ กลุ่มนี้เลยนะครับ ก็เป็นไปได้ว่า กลุ่มเลขที่ออกเนี่ยครับ โดยนวดเนี้ยหมายมั่นปั้นมือว่าเขาต้องเข้าเลขวิ่งแน่นอนวิ่งบนแล้วก็มีแต่มีเลข0นะครับ ล่างก็มี 3 อันนี้ก็ลองเผื่อดูนะครับ เพราะฉะนั้นโอกาสกลุ่ม 3 ตัวนะครับ เป็นไปได้นะครับ ที่ก็จะออกเลขกลุ่มอะไรบ้างเนี่ย ก็จะจับเลข093 นะครับ 493 009 นะครับ 909 นะครับ 0403 แล้วก็ 409 แล้วก็ 693 นะครับ เพราะฉะนั้นกลุ่มเลขอันนี้ครับ มีโอกาสที่ออกสูงโดยผมในจันเนี่ย อันเนี้ยผมชอบเลขนี้ ผมชอบเลขนี้ ผมชอบเลขนี้นะครับ ก็เลยไปเสี่ยงโชคนะครับ มีเสี่ยงโชคก็ได้มานะครับ 2 ใบนะครับ ก็เรียกว่าเผื่อโชคดีนะ ก็อย่างที่บอกครับว่าไม่ได้ซื้อเยอะอะไรมากมาย ก็แค่ดูเสี่ยงโชคไปตามหลักสถิติการคำนวณหาเลขปิรามิดนำทางโชคดีนะครับ เผื่อว่าหลายๆท่านนะครับ ที่ดูคลิปนี้เนี่ยนะครับ ก็อาจจะโชคดีบ้างนะครับ ไม่มากก็น้อยนะครับผมยังไงก็สุดท้ายนะครับ ก่อนที่จะออกในวันที่ 1 กันยายนนะครับผมนายจันนะครับ กับช่องเลขปิรามิดนำทางโชคดีนะครับ ก็เหมือนเดิมครับ ขออวยพรนะครับ ให้ผู้ชมนะครับที่ดูชมคลิปนี้นะครับ ขอให้มีโชคนะครับ ถูกลอตเตอรี่รางวัลใหญ่นะครับ ได้เงินล้านกันเลยทีเดียวนะครับ ก็อันนี้ผมก็อวยพรให้ตัวเองด้วยนะครับ เผื่อจะมีโอกาสนะครับ โชคดีนะครับ ก็ขออวยพรทุกๆคลิปนะครับ ก็สำหรับนะครับท่านที่ชื่นชอบนะครับ หรือท่านที่ดูช่องเลขปิรามิดนะครับนำทางโชคดีนะครับ ถ้าย้อนกลับไปดูในหลายคลิปที่ก่อนลงหน้านี้ก็จะเห็นว่าแนวทางการคำนวณ detail เนี่ยจะเป็นแบบไหนนะครับ วันนี้ก็ถ้าอยากดูละเอียดเนี่ยก็ย้อนกลับไปดูนะครับ วันนี้ก็มาสรุปให้เน้นๆอีกทีหนึ่งนะครับ ก็เหมือนเดิมครับหวังว่านะครับ คลิปนี้นะครับก็อาจจะเป็นแนวทางนะครับ ให้หลายๆท่านที่ ชอบเรื่องตัวเลขนะครับ เป็นอีกแนวทางหนึ่งเพื่อจะ ไป อันแอปหรือชอบก็ดูกันตามนี้เลยครับ แล้วก็ ขอให้โชคดีนะครับผมนายจันก็ไม่รู้จะพูดอะไรไปมากกว่านี้นะครับ เพราะว่ามันก็คือกลุ่มเลขที่แบบ สถิติ แล้วก็ไม่คิดว่ามันจะออกไหมนะครับ แต่ก็เหมือนอย่างที่บอกครับการเน้นในเรื่องของการ นะครับ ชอบนะครับตัวนี้ นะครับ ก็จะเน้นก็ยังไงก็ฝากช่องนะครับ เลขปิรามิดนำทางโชคดีไว้ด้วยนะครับ ถ้าคนที่ชอบคนที่ดูคลิปนี้ก็ขอ อยากจะช่วยให้กดไลค์นะครับ กด ติดตามกดแชร์ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้แล้วก็ในโอกาสในงวดถัดไปนะครับ ก็จะมาลง ให้ ดูอีกเป็นสถิตินะครับผม ก็หวังว่า กลุ่มเลขของวันที่ 1 กันยายนนี้นะครับ จะเป็นกลุ่มเลขที่ทำให้หลายๆคนที่ดูคลิปนี้โชคดี ร่ำรวยนะครับ ถูกลอตเตอรี่รางวัลที่ 1 นะครับผมนายจันนะครับ กับเลขปิรามิดนำทางโชคดีก็ขอ จบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ แล้วเดี๋ยว หลังหวยออกวันที่ 1 เรามาคุยสรุปแล้วก็ดูอีกทีว่า จะออก กลุ่มตรงไหนนะครับ ก็วันนี้ขอบคุณมากแล้วก็ขอบคุณจริงๆครับ สวัสดีครับผม